เอาแล้วสิคุณแม่น้องแตงโมผู้แฉหนึ่งคนในห้าคนบนเรือ เพราะนางคนนี้เคยมาสารภาพความผิดต่อคุณแม่ว่าแท้ที่จริงแล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดความจริงที่ปิดบังมานานคุณแม่เปิดหมดแล้ว และคุณแม่ยินดีให้ลุงอัจฉริยะจัดการเรื่องนี้ได้เลย คุณแม่ยืนยันว่าการเสียชีวิตของแตงโมไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแล้ว แต่เป็นสิ่งที่มีเงื่อนงำและเกี่ยวข้องกับการปกปิดข้อมูลหลักฐานสำคัญหลายอย่าง เชื่อว่าแม่ไม่ได้โง่ตอนนี้แม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรข้อมูลและหลักฐานบางอย่าง จะนำไปยื่นต่อผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์ปานเทพ เนื่องจากความเชื่อว่าความจริงใจหายากในวงการนี้ เหตุการณ์แตงโมตกเรือยังคงเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบเช่นเหตุใด จึงมีการล้างเรืออย่างเร่งด่วนหลังเกิดเหตุ ทำไมคำให้การของผู้ที่อยู่บนเรือถึงไม่สอดคล้องกัน คุณแม่แตงโมตั้งข้อสงสัยว่าหลายอย่างเป็นการสร้างเรื่องเพื่อปกปิดข้อเท็จจริง ถ้าพวกเขาบริสุทธิ์ใจจริงทำไมต้องทำลายหลักฐาน คุณแม่กล่าวพร้อมตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องในคืนเกิดเหตุ นอกจากนี้คุณแม่ยังกล่าวถึงรายละเอียดที่น่ากังวลเช่นการไม่ใส่ใจต่อหลักฐานสำคัญที่อาจพิสูจน์ได้ว่า แตงโมไม่ได้ตกเรือโดยอุบัติเหตุจริงๆหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในตอนแรกมีลักษณะที่ดูเหมือนจะเร่งรีบปิดคดี คุณแม่ยังเล่าถึงความยากลำบากที่ผ่านมา โดยยอมรับว่าในช่วงแรก เธออาจถูกข่มขู่และหวาดกลัวจนต้องยอมรับข้อเสนอจากฝ่ายตรงข้าม แต่ตอนนี้เธอเริ่มมั่นใจมากขึ้น และพร้อมจะสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับลูกสาวของเธอ แม่จะทำสิ่งนี้เพื่อแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายแม่อยากให้ลูกได้ความยุติธรรม หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปประชาชนจำนวนมากสนับสนุนการตัดสินใจของคุณแม่ หลายคนเรียกร้องให้มีการรื้อฟื้นคดีและตรวจสอบใหม่อย่างละเอียด พร้อมชี้ว่าความจริงจะช่วยฟื้นคืนศักดิ์ศรีให้กับแตงโม ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลายคนได้แสดงความคิดเห็นในเชิงสนับสนุนเช่น ถ้าคุณแม่สั่งให้รื้อคดีทุกคนจะอยู่เคียงข้างคุณแม่ทำเพื่อแตงโมเธอความจริงจะต้องถูกเปิดเผย พวกเรารอความยุติธรรมให้แตงโมมานานมากแล้วคุณแม่คือความหวังของทุกคน นอกเหนือจากข้อสงสัยที่กล่าวมายังมีหลายคำถามที่สังคมต้องการคำตอบ เช่นสภาพศพของแตงโมที่ดูผิดปกติการจำลองเหตุการณ์ที่ไม่ตรงกับความจริง และเหตุผลที่ทำให้การสอบสวนในครั้งแรกขาดความโปร่งใส คุณแม่ของแตงโมยังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคำให้การของผู้ที่อยู่บนเรือในคืนนั้น โดยชี้ให้เห็นถึงความไม่สอดคล้องกันเช่นมีคนกล่าวว่าแตงโมตกเรือขณะไปปัสสาวะท้ายเรือ แต่สภาพศพที่พบกลับไม่สอดคล้องกับคำให้การดังกล่าว คุณแม่ของแตงโมได้ยืนยันว่าเธอจะเดินหน้าต่อไปเพื่อเปิดโปงความจริง และได้เริ่มรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม โดยเชื่อว่ามีผู้เกี่ยวข้องหลายคนเริ่มเข้ามาช่วยเหลือเพื่อทำให้ความจริงปรากฏ การสนับสนุนจากกลุ่มประชาชนที่ต้องการเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้น หลายองค์กรและผู้มีชื่อเสียงเริ่มแสดงจุดยืน เพื่อช่วยผลักดันให้คดีนี้ถูกตรวจสอบอีกครั้ง การต่อสู้ของคุณแม่แตงโมในครั้งนี้ถือเป็นตัวอย่างของความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความไม่ถูกต้อง นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่แม่จะทำอะไรเพื่อแตงโมแม่จะทำเต็มที่ การกลับมาเคลื่อนไหวของคุณแม่แตงโมในครั้งนี้ได้สร้างกระแสให้สังคมกลับมาสนใจคดีดังกล่าวอีกครั้ง และเป็นจุดเริ่มต้นของการรื้อฟื้นข้อเท็จจริงที่เคยถูกปกปิด หากความจริงถูกเปิดเผย คดีนี้อาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญในระบบยุติธรรมของประเทศไทย ในคดีที่ยังคงได้รับความสนใจจากสังคมอย่างต่อเนื่อง การเสียชีวิตของแตงโมดาราสาวที่เป็นที่รักของประชาชน ทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับความยุติธรรมและความโปร่งใสของกระบวนการสอบสวน ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญจากผู้เกี่ยวข้องที่ตั้งใจอุทิศทั้งชีวิตเพื่อตามหาความจริง และขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณของแตงโมช่วยนำพาไปสู่จุดเกิดเหตุที่แท้จริง ผู้สนับสนุนความยุติธรรมในคดีนี้ได้ร่วมกันขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อช่วยเปิดเผยความจริงในคดีแตงโม โดยหวังว่าดวงวิญญาณของน้องแตงโมจะสามารถเข้าสิงร่าง หรือส่งสัญญาณให้ทุกคนได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและชี้นำไปยังจุดเกิดเหตุสำคัญ อาให้ดวงวิญญาณแตงโมพาเราไปสู่ความยุติธรรม และช่วยปกป้องคนที่พยายามเปิดเผยความจริงจากอันตรายทั้งปวง เป็นคำอธิษฐานที่สะท้อนถึงความหวังและศรัทธาในพลังของความดี คุณอัจฉริยะได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญหลายคนเพื่อจำลองเหตุการณ์ตกเรือในคืนที่แตงโมเสียชีวิต จุดมุ่งหมายเพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ของคำให้การของผู้เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับบาดแผลของแตงโมและตำแหน่งที่เธอตกเรือ ผลการจำลองเผยให้เห็นความไม่สมเหตุสมผลหลายประการ เช่นการที่บาดแผลที่ขาไม่สอดคล้องกับการตกเรือในลักษณะที่ถูกกล่าวอ้าง การบันทึกไว้ในรูปแบบวิดีโอและเอ อกสารเพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานสำคัญในกระบวนการสอบสวนเพิ่มเติม คุณอัจฉริยะยังเปิดเผยว่าการสอบสวนในครั้งแรกนั้นมีจุดบกพร่องหลายประการและจำเป็นต้องรื้อฟื้นกระบวนการใหม่เพื่อความโปร่งใส ในกระบวนการนี้คุณอัจฉริยะได้รับการยกย่องจากประชาชนในฐานะผู้ที่กล้าหาญและยอมเสี่ยงเพื่อความจริง แม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคและความกดดันจากหลายฝ่าย แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดในการร้องเรียนให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส เข้ามาตรวจสอบการทำงานของตำรวจในคดีนี้ เขาคือผู้พยุงความยุติธรรมในสังคมแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองประชาชนคนหนึ่งกล่าวชื่นชม การกระทำของคุณอัจฉริยะไม่ได้หยุดเพียงแค่การเปิดเผยข้อเท็จจริง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมในการลุกขึ้นต่อสู้เพื่อความถูกต้อง หลายคนเริ่มเห็นความสำคัญของการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมอย่างละเอียดถี่ถ้วน การร้องเรียนต่อ ดี เอส ไอ และการตั้งคำถามกับกระบวนการสอบสวน คุณอัจฉริยะไม่ได้พยายามรื้อคดีแต่เขาเรียกร้องให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบการทำงานของตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโม โดยเฉพาะในส่วนของพยานหลักฐานที่ถูกตัดออกจากสำนวน และการสอบสวนที่ดูเหมือนจะมีธงกำหนดไว้ล่วงหน้า ถ้า ดี เอส ไอ พบว่าการสอบสวนมีความบิดเบือน อนจริงอาจมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนต้องออกจากราชการหรือแม้กระทั่งถูกดำเนินคดี ดี เอส ไอ ได้รับข้อมูลจากคุณอัจฉริยะและกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเพื่อดำเนินการต่อ หลายฝ่ายมองว่าการกระทำของ ดี เอส ไอ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการพลิกฟื้นคดีและเปิดเผยข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับรู้ ผู้เชี่ยวชาญยังได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยของเรือ โดยระบุว่า หากมีสิ่งของหรือเสื้อผ้าพันกับใบพัด ระบบเครื่องยนต์ควรหยุดทำงานโดยอัตโนมัติแต่ในกรณีนี้กลับไม่มีการรายงานถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับการตกเรือของแตงโมยิ่งดูไม่น่าเชื่อถือ ในขณะที่คำให้การของพยานขัดแย้งกันหลายครั้ง การตรวจสอบระบบความปลอดภัยและการทำงานของเรือ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำอย่างละเอียดเพื่อค้นหาความจริง ในขณะที่คุณอัจฉริยะและทีมงานพยายามเปิดเผยความจริง พวกเขากลับต้องเผชิญกับการขัดขวางในหลายรูปแบบ ซึ่งยิ่งทำให้สังคมสงสัยว่ามีความพยายามในการปกปิดบางอย่างหรือไม่ ถ้าพวกเขาบริสุทธิ์ใจจริงทำไมต้องกีดกัน การตรวจสอบเป็นคำถามที่ประชาชนตั้งขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การขัดขวางดังกล่าวรวมถึงการปล่อยข้อมูลที่ขัดแย้งกันในสื่อการกดดันทีมงานของคุณ อัจฉริยะ และการทำลายพยานหลักฐานที่สำคัญแม้จะต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ แต่ทีมงานยังคงยืนหยัดในการค้นหาความจริง เมื่อข่าวการร้องเรียนของคุณอัจฉริยะถึง ดี เอส ไอ แพร่ออกไปประชาชนจำนวนมากเริ่มมีความหวังว่า ความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมจะถูกเปิดเผยในที่สุด หลายคนเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่อย่างโปร่งใส และไม่ปล่อยให้ผู้กระทำผิดลอยนวล การสนับสนุนจากประชาชนไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีการส่งกำลังใจจากชาวต่างชาติที่ติดตามข่าวนี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนเชื่อว่าความยุติธรรมจะเป็นไปได้หากทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจัง คดีการเสียชีวิตของแตงโมยังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามอง การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในครั้งนี้เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะทำให้ความจริงปรากฏ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ความพยายามของคุณอัจฉริยะและทีมงานกำลังสร้างแรงบันดาลใจ